สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูสิรินุชนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการบวกเศษส่วน จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ มีอยู่สองข้อด้วยกัน ข้อแรกนะคะ นักเรียนสามารถบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันได้ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ การบวกเศษส่วนมีอยู่สองกรณีด้วยกันค่ะ กรณีแรกก็คือ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน กรณีที่สอง การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน อันนี้ง่ายนะคะ เราสามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ โดยที่ตัวส่วนยังคงเดิม ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เศษสิบสามส่วนยี่สิบห้า บวกด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า อันนี้ ตัวส่วน เท่ากันแล้วนะคะ เราสามารถนำเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นคำตอบคือเศษยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ เศษสิบสองส่วนห้าบวกกับเศษเก้าส่วนห้า ข้อนี้ก็ตัวส่วนเท่ากันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนำเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ ก็จะได้คำตอบเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนห้า เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ต่อไปในกรณีที่การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำยังไงนะ เราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วจึงนำตัวเศษมาบวกกันได้นะคะ โดยเราจะใช้ได้อยู่สองวิธีก็คือวิธีแรกก็คือใช้ การคูณทั้งเศษและส่วน และวิธีที่สองก็คือใช้การหารทั้งเศษและส่วนค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เศษสองส่วนห้าบวกด้วยเศษสามส่วนสิบนะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะนักเรียน เราจึงยังไม่สามารถนำเศษมาบวกกันได้ เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน เอ๊ะ คุณครูต้องการ ทำตัวส่วนห้าให้เป็นสิบ ห้าต้องคูณอะไรคะนักเรียน คูณด้วยสอง เพราะฉะนั้นคุณครูต้องนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ ก็จะได้เศษสองส่วนห้าคูณสองทั้งเศษและส่วนบวกด้วยเศษสามส่วนสิบเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้มาดูในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนสิบบวกด้วยเศษสามส่วนสิบนะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะ อันนี้เขาเรียกวิธีการคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ เศษสิบสองส่วนยี่สิบสี่บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนแปด ข้อนี้เราจะใช้วิธีการหารดูบ้างนะคะ เรามาดูว่า ยี่สิบสี่ หารอะไรแล้วได้เท่ากับแปด ถูกต้องค่ะ ยี่สิบสี่ หารสามแล้วได้เท่ากับแปด เราก็ต้องไปดูตัว เศษด้วยนะคะว่าหารสามลงตัวหรือเปล่า พอดีเลยค่ะ สิบสอง หารสามลงตัวพอดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้น นำสามมาหารทั้งเศษและส่วนได้เลยค่ะ ในวงเล็บก็จะได้เป็น สิบสอง หารสาม ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ หารสาม นะคะ บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนแปดเหมือนเดิม ในวงเล็บก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนแปด บวกกับเศษเจ็ดส่วนแปด ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนำเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ ก็จะได้คำตอบเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนแปดนะคะ อันนี้คือการหารทั้งเศษและส่วนค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ลองหัดทำดูที่บ้านนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ